และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่คุณลูกค้าหลั่งไหลกันเข้ามาใช้บริการที่ร้านยูเซ็นเตอร์อุดรธานีกันอย่างคึกคักเลยค่ะ เห็นแบบนี้ก็อดไม่ได้ค่ะ ที่จะต้องลงสนามช่วยลูกน้อง ได้หยิบได้จับช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ และด้วยความไม่ได้ลงสนามมานานมากค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สภาพดิฉันจะเป็นยังไง
พนักงานเช็ดรถทำไมเป็นคนนี้เนี่ย
ดูรถสิคะ ดู
อันนี้คุณคือใครคะ หน้าตาเหมือนคนดูแลร้านที่นี่
นี่ค่ะคือแต่จ๋าชอบรีวิว ดิฉันเป็นผจกสักกระเบือยันเรือรบ
จริงๆแล้วดิฉันคือ
ดิฉันคือพนักงานเช็ดรถพนักงานเช็ดรถผู้ก่อตั้งยูเซ็นเตอร์ น้องจ้ะ
เมื่อกี้ทำไมเหมือนมาจอดแล้วไปใหม่ไปทำอะไร
ดูดไม่สะอาดค่ะนะคะมันอยู่ในรูนี้ค่ะพอมันอยู่ในรูนี้เราก็ต้องทำการเราเห็นไม่ได้เราก็เลยต้องไปเอา
ไม่ได้เลย
ให้สะอาดอีกถ้าดิฉันลงพื้นที่นี่ดิฉันบอกเลย
ว่า
ว่ามันต้องเอี่ยม 99.9 95แล้วกัน
อย่าเว้นไว้เลยไป 100% ไป
ไม่ได้มัน 100% ไม่ได้มันมีบ้างเนี่ยมันต้องมีฝุ่นเหลือหลงเหลือบ้างในช่องในหลืบเห็นไหมมันก็ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้ทั้งหมดไงเพราะ
แต่ก็ล้วงแบบสุดๆแล้วล่ะ
เราไม่ใช่ detailing บางทีเราเช็ดจนอะไรลูกค้าหักก็มี
ที่เห็นต้องสตาร์ทรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เพราะว่าจะต้องหมุนคอพวงมาลัยค่ะ เพื่อเช็ดฝุ่นตรงบริเวณคอค่ะ เอาให้สะอาดทุกซอกหลืบจริงๆนะคะ
ลูกค้าเสร็จหรือยัง ยัง มีลูกค้านวด ก็พอดีเวลาค่ะคนมาจะมาล้างจะมานวดจะมาดื่มชากาแฟก็มาค่ะ นะคะ ชุดไม่อำนวยแต่ใจเกินร้อย ไปซื้อของก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปซื้อของก่อนนะ มันไม่ใช่บ๊ายบายแล้วนะมันไม่ให้ไป และสถานีต่อไปนะคะและสถานีต่อไปก็คือไปซื้อของค่ะเปลี่ยนชุดเรียบร้อย ไปซื้อของให้คาเฟ่นะคะขายดีจนครีมเทียมหมด เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โอเคนะเด็กๆอยู่กันได้เคลียร์รถหมดแล้วเดี๋ยวจะมีรถเข้ามาอีกรอบหนึ่งสักประมาณ 4-5 โมงนั่นแหละลูกค้านัดไว้โอเคเราเจอกันที่แมคโครมาอีกแล้วหนึ่งคันมาอีกแล้ว